ปากหมุดไงอ่ะอืมอันยองฮะสวัสดีครับส,ส, médico. สวัสดีครับฮัลโหลทุกคนเรามีคำถามเราจะพักหมดุดยังไงเดี๋ยวนะ อ่ะอันนี้หรอแล้วเราต้องทําไงถึงจะปักหมุดกับอ๋อนี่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 เราปักหมุดไปแล้วเราปักหมุดไปแล้วเดี <c oughs> ย๋ยวแป๊บหนึ่งนะสวัสดีครับ <c oughs> ก็วันนี้เป็นวันที่เอ่อเซ็นโปรเจกต์เรื่องวันสะพานธรมของบุญกับเปรมจะออนแล้วเนาะ <c oughs> ก็ฝากทุกคนเข้าไปจิ้มข้างล่างหน่อยเนี่ย แล้วก็ฝากเล่นแท็กหน่อยนะทุกคนแท็กชื่อว่า seven project et4 นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เริ่มปั่นแท็กกันแล้วแหละก็งงอยู่ว่าทำไมถึงปั่นแท็กกันตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะปั่นอะไรดีอ่ะสวัสดีครับเดี๋ยวนะอุ่นเนอุ่นอุนอุ่นอุ่นอ้วนอุ่นอ้วนอุ่นอ้วนอ้วนอ้วนอุ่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  แบนบนึงนะครับก็ให้คำถามหนึ่งคำถามก็คือให้ไปโหว,วตเอาว่าทีมไหนและตอนสุดท้ายจะมาถามอีกทีว่าทีมไหนก็เดี๋ยวมาโปรโมทก่อนว่าเออ่ซนโปรเจกต์นะครับผม EP ที่4จะมาตอนสองทุ่ม,มใช่ครับผมมาตอนสองทุ่มชื่อตอนว่าวันสะพานธรมนะครับผมก็ดูได้ทาง i อ e ี หรือ iq.com นี่ซึ่งก็ถ้าเกิดใครอยากดูก็กดข้างล่างเลยซึ่งใครที่เป็นเมมเบอร์ก็จะได้วันนี้เนาะได้ดูวันนี้แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เมมเบอร์ก็จะได้ดูพรุ่งนี้ซึ่งอยากให้ดูสดมากกว่าเพราะอืมมันก็เจมจนอยู่บุญเปลมครไม่มีเปลมบุญล็อกที่โลกนี้ไดสุกิไดสุกิเปลมอ้วนอยู่ใสก็วันนี้เราไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นเกมไทยไทยเพลงเนาะเพราะเดี๋ยว เออ่เซนว่าเจกันมาตอนสองทุ่มไหนเปมอะ่ะเปมพิมพ์มาหน่อยทำไมไม่ขึ้นเลยอะ่ะกบนึงนะวิวรีเควส์นีช่ชวนละชวนละสวัสดีครับ <c oughs> ยังไม่ถึงบ้านหรอ ยางรถติดมากไปออกไปออกไปสักอะไรนะออกไปสักพักแล้วนี่ตอนนี้รถติดส,สุดๆพี่ตอนนี้อยู่แถวนี้ยังไม่ถึงบ้านยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงบ้านพี่เลยเอาดีๆ <laughs> เรถติดมากจริงๆว่าจริงๆรถติดไม่ไหวแล้วแล้วพรุ่งนี้คือเราต้องตื่นกันตีสามใช่ไหมตื่นตีแต่อ้าวหายแป๊บนึงนะ เป๊มไแป๊บหนึ่งขออีกรอบขอโทษคพี่ขอโทษกดผิดไปมันกดออกอันนี้ถูกยังอ่าอ่าได้ละก็วันนี้เนาะสองทุ่มบอกไปแล้วตอนแรกแต่บอกอีกรอบหนึ่งก็จะมีอ่าเซียนโปรเจกต์ตอนปันสปอนเซอร์ของเอฟซหรือเฟซบอลลูนนเองก็ สามารถรับได้ตอนสองโุ่ฮัลโหลได้ยินปะได้ยินโอเคโอเคเอาใหม่อ่ะก็สามารถรับชมได้ตอนสองทุ่มน้องทางไอชีอีซึ่งบุญปักกินไว้ละนี่ท้างล่างนี่ยพี่บุญปักกินไปแล้วเซ็นต์โปรเจกต์ ep สี่แล้วก็แทสแทคเซ็นตโปรเจกต์ดูบนแอปไอชีอีแล้วก็ iq คอมครับผมถูกต้องก็ ฝากทุกคนปั่นแท็กด้วยนะฝากกันแน่ครับผมได้ครับผมก็พรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมงเอออตีเท่าไหร่ตีสี่ตีสี่ตีสี่ออกตีสามตีสก็ต้องตื่นอืมก็คือตื่นตีสามตีสี่ออกถึงนู่นตีห้าแล้วก็ยาวเลย หลับแบบไม่ไหวนอนบนรถได้ชั่วโมงนอรถได้ชั่วโมงนี่งเข้ไกจจะนอนหลับหรอหลับโอ้พี่ไม่ต้องห่วงเรื่องนอนครับผมพี่ทำเรื่องนอนกัียวใครเออครับครับหลับยังไงก็หลับได้ก็พรุ่งนี้เราก็จะมีอไลฟ์เบื้องหลังกองถ่ายของมินิเชือ์ป่านด้วยสเปเชียลเชือกป่านใช่ครับผมที่จะเอ่ไลฟ์สดทาง y o u t u ู e ของ ช่องวาบิซาบิใช่ก็สมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับได้ครับแล้ถ,ถึงยังเนี่ยอ่ะยังไม่ถึงเอาจริงผ่านคอนโดพี่บุญยังานเอาพิ่งผ่านอ๋อโอ้โหเจติดมากรถติดสุดๆอ่ะเรามาคุยถึงเรื่องออ่ซีรีส์วันนี้ดีกว่าเซีโปรเจกต์พี่บุญได้พูดไปเยอะแหละแต่ผมเข้ามาไม่ทันกน็ใช่ไหม ก็เป็นเอีพีที่สี่แล้วกันละครหนึ่งวันสปอร์นาร์ทามนะครับผมจริงๆเรื่องเนี้ยคือถ้าถามว่าดราม่าไหมก็ไม่นะพี่อดว่าไงมันเป็นดีดีกรุบกริบโอ้ยปาดๆอะไรอย่างงี้อ๋อ่ะค้างหนึ่งอะไรนะอ่ะค้างหนึ่งได้เปล่เมื่อกี้ลงมุมมองเหมือนเด็กดีเลย อ๋อลงอุโมงสัอก็เป็นซีรีส์ที่วัยรุ่นสามารถดูได้นะวัยรุ่นชอบครับผมชวนพ่อแม่มาดูด้วยก็ได้ไม่ด่าม่าอยากตั้งโพรมันตั้งโทรยังเก็บบุญมดนามารอใครพาด่ามากันไม่มีว่าที่ดูมาก็คือมันชนะอิปักไม่ได้ขนาดนั้นส่วนใหญ่จะหนักไปทางแบบ กุ้งกลิ่มมากกว่าความรักแบกุ้งกลิ่มยิ้มแบบอมยิ้มแอบชอบฉันแอบชอบเธอรักสดใสตีขับแล้วนะเป็นซีรีส์ตกขาเนเ่อย่างเงี้ยอะไรอ่ะอ่ะก็ระหว่างนี้ก็ฝากทุกคนปัดแท็กด้วยเนาะ อีกแล้ว <laughs> แบบนึง <laughs> เล่นเยอะอ้วนแบบนึงหลุดตัวแบบนึงนะอ่ะเอาหายาวเลยทีนีข้ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ใช่ก็ระหว่างนี้ฝากทุกคนปั่นแท็กด้วยเนาะ Seven Project EPC ในทวิตเตอร์เนาะไหนอ้อนเขาหน่อยเร็วอ้วนอ้อนหน่อยครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนน้องๆแล้วก็เพื่อนๆหรือว่าแม่ๆทุกคนนะครับผมปั่นแฮชแท็กเอ่อ Seven Project EPC ให้ด้วยทวิตเตอร์นะครับผมก็ลองลองแบบลองดูเนาะก็ฝากทุกคนปั่นเยอะๆด้วยขอแบบไม่อยากขอเอาแบบถ้าทุกคนตั้งใ เอาไปตา๊กไปตั๊กไปตั๊กใครอ่ะอารอลเลทุกคนบ้าไปๆเสร็จไปแล้วไปๆทุกคนจะจุดไฟแช็กเผาอะไรก่อนดีระหว่างไฟแช็กเออระหว่างเออ่รถพี่บุญกับสตูดิโอออริซาบิระหว่างรถพี่พี่ตีเผาเคยกันไม่มีเลยนะพี่พี่บุญรถพี่บุญนั่นเนี่ยเอาจะซื้อรถแล้วไม่ใช่หรอ โอ้ยยากเยียคอนโดยมันเป็นแพนเนาคตอ๋อใช่อีกนานอยู่ใครว่าพี่เหมือนผู้หญิงมีคนบอกพี่เหมือนผู้หญิงเหมือนผู้หญิงไม่เหมือนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องดูเย่๋ไปท้าแฟนขับเลยเดี๋ยวรูปเต็มตูปิเตอร์เดี๋ยวรูปเต็มตูปิเตอร์อีกให้อีกอะ บอกว่าเหมือนเราพูดว่าเอาปากกาบอวงดิเหมือนต้องไหนเอาปากกาบอลวงเขาวงให้ใหวันนี้เอาใหญ่นะเราวันนี้เอาใหญ่นะอ่ะก็ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูเทนทวิตเตอร์ตอนนี้ถึงเท่าไหร่แล้วอ่แต่ก็น่าจะน่าจะพอติดอยู่บ้างนะก็ขอบคุณมากวันนี้ วันนี้การบ้านเยอะมากการบ้านเยอะมากสี่แท็กไปเลยขอบคุณทุกคนที่แบบปัน่นนะตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่น่ไลน์จนมาถึงเลย The standard pop, s t a ตน a r d Pop เอนาะอืมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมก็เรารู้แหละบางคนติดเงาติดอะไรมาก็คออย่าเราเราเขาจะเพราะแบบมันปั่นมาวันนะววันนี้ก็เอาเท่าที่ไหวนะทุกคนใช่เอาเท่าที่ไหว ถ้าแสนแตกเปมจะให้อะไรเออให้พี่หุนซื้อบ้านให้ผมครับแล้วก็ซื้อรถให้ด้วยใครอยากเห็นพี่หุนเสียตั้งวันนี้หนึ่งแสนเชงในแท็กทวิตเตอร์พี่หุนซื้อรถให้เลยเปมช <laughs> อบชอบร้มเสียงอ่ะเปม <laughs> เอาวิ่งไปไหนนล่ะวิ่งไปไหนแล้ว ไม่ใช่รถคันนี้นีน่ใหญ่แล้วผมนั่งได้ด้วยนี่พอดเลยนะแต่ผมนั่งไม่ได้ไงพี่พรจีทีเลยนะเต็มอเออแต่ผมนั่งไม่ได้ไงนั่งได้ไดไไเอาย่บุนั่งให้ผมดูหน่อยดิโอ นี่เราจะชวนคนมาดูเอ่อสเปนโปรเจกต์จริงๆใช่ไหมหรืเาเราเรามาขายขำกันอีกแล้วเนี่ยนี่อ่าขอขอโปรโมทก่อนน้องเปิดประตูได้สองประตูเลยนะเป็นสองที่นั่งอ่าอ่าเป็นพอ s สนะครับผม g ีทีสองอาเอสีฟ้าทำความเร็วได้มากกว่าสามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นถามนั่งถามพี่ๆเขาดีกว่าแบบรถคันนี้เวิร์กไหม ไม่ได้รถคันนี้คือขายบ้านซื้อเลยนะรอเล่นรอเล่นแต่จริงๆคือเป็นรถในฝันนะอยากอยากได้มากเป็นคนเป็นแบบชอบเป็นคนที่ชอบเล่นรถอยู่แล้วแล้วแบบพอสนี่เป็นอีกฝันหนึ่งที่อยากทำไม่ได้อ่ก็ แรบหนึ่งนะฮะม,ม,มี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 ไอ้นี่มามีทีมงานบอกมาว่าอฝา,ากพูดถึง ICE หน่อยใช่ครับผม<ไ>ก็ทางรับชมดูออนไลน์เนาะของอ่าซ e เว็บโปรเจกนะครับก็แอปไอ e ีิชิดพร้อมก็สำหรับ EP นะครับผมสามารถชูนสดได้ตอนส่อทุ่มวันนี้เลยวันนี้เลยในในพินที่บุญปักไว้ ได้ครับผมแล้วก็สามารถร่วมพูดคุยตัดแฮแท็กดิสประจิตได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะใช่ครับผมแล้วก็มีสำหรับเสมาชิกทั่วไปสามารถดูได้วันพรุ่งนี้นะครับผมจากแอป i c แล้วก็ IQ.com เนาะแต่อยากให้ทุกคนมาดูพร้อมกันนะวันนี้จะได้แบบเออจะได้คุยกับเขารู้เรื่องถึงแม้วันเดียวก็ต้องเราก็ต้องคุยให้รู้เรื่องผมแล้วก็ กิจกรรมเนาะตัวอย่างสกิดตอนนี้ก,กร,รมด้วยโปรเจกต์ส่งต่อรักเนะาะเสื้อพร้อมลายเซน็นได้ครับผม,มแล้วก็มีปอดตองคอที่อัดกับแล้วก็ใช่ครับเพียแค่โพสต์รูปอาหารที่ชอบหรือว่ารูปนัรแสดงว่าอยากแนะนําให้ใครไปกินก็มีสิทธิร์รับรางวัลใช่ครับผมครับก็เสียงในหมอนก็จะเป็นเสียงที่ กระเป็นบอกฝันดนะฮะได้แล้วครับผมแล้วก็ตอนนี้ประมาณสิบเจ็ดเจ็ดนาทีาจะเริ่มถ่ายอะไรได้บ้างคะแบเอฟสปอยอะไรได้บ้างปะเอ่อสปอยอะไรได้หรอพูดอย่างนี้<า>พูดอย่างนี้ได้ปะ ทุกคนว่าเวลาดูจบแล้วอ่ะอย่าเก็บความสุขและความสนุกไว้คนเดียวให้โทรไปหาเพื่อน <c oughs> ไม่ไม่<ห>โทรไปด่าให้เพื่อนฟังไม่ไม,ไม,ไม่คือจะจะบอกว่าหลังจากเราไลฟ์จบเนี่ยเอ,ยเอย้ไม่ใช่ซีรีส์ออนแอร์จบไปเนี่ยเราจะมีเออเออเขาเรียกว่าสเปซทวินเตอร์ตอนเวลาสี่ทุ่มครับผมก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ใช่ครับผม ทางทวิตเตอร์นะเดี๋ยวทางทีมงานน่าจะแจ้งทีเรื่องห้องไหนอะไรอะไรยังไงใช่ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่กดสิวเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกดโอ้ยนี่ต้องมาตัดผมกันเนี่ยจริงปะเนี่ยเี้กำลังไปร้านตัดผมโอ้ยตงรานต้องไปเป็นน้องทีมันพรุ่งนี้ไงตอนน่ารักปองเออผมตอนนี้เป็นน้องทีนเป็นน้องทีเมอร์ชั่นแบบ ไอโซเลชัน <c oughs> นานเกินอ่ะกักตัวนานเกิน <c oughs> ออผมยาวเยือยไม่ไหวเออลืมไปว่าของเป็นต้องปัดตัดผมนี่น่ะนี่ไปตัดออกให้เป็นทีมก,กันผมยาว <c oughs> แล้วก็ยาง <c oughs> ถึงห้องกี่โมงอ่ะก็สามทุ่มก็ได้สี่ทุ่มอ๋เออ,อแต่ร้านตัดผมอยู่ใกล้อ๋อ ครับก็อย่างที่บอกเนาะสามารถปั่นแท็กได้เซนโปรเจกต e <ช>์ EPC ช่วยๆกันทำมา <c oughs> ใช่ช่วยกันแบบานปั่นแท็กควิเตอร์เนี่ยนะครับผมไม่มีอะไรก็เข้าไปบทใหนหรือว่าแบบลุกขึกอะไรตอนหลังจากดูจบเข้ามาร่วมพูดคุยก,กันครับอย่าลืมถ้าไม่กดซิลเดี๋ยวพี่จะกดให้เอง จากดเป็นไปจะกดอยากกัมสกปกโดนแน่พรุ่งนี้โดนแน่ปวดเหลือเกินอย่าโกยามือสกปกตัวลืมลืมลืมไปเลยเจอกันพรุ่งนี้เม่นั้นห้ามห้ามใครกดเอาละตอนน้าายแล้วคือก็กดสิวได้นะ บอกแล้วให้กดตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้ก็หายแล้วจะคิดอยู่กลับไปกดดีปะไม่ดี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 ไม่ถ้าสมมติกดพรุ่งนี้เองเนี้ยมันก็จะเป็นรอยอย่าบีบแต่อย่าบีบที่ตีโดนบีบแต่ค่ะไม่เขาบีบคน,ในอื่นอ๋อนั่งตัดผมแบบหลับแน่เลย ก็เนี igh, k k ais, <the> kind of ่ยก um, kind of ็ไลฟ์ไปด้วยตัดผมไปด้วยออคิดถึงพรุ่งนี้แล้วไม่ไหวพรุ่งนี้พี่แกะไปไปด้วยหนิใช่ใช่พรุ่งนี้พี่แกะไปด้วยออจะได้ใช้ช็อปะแล้วเนี่ยใช่ก็อ่อ ถ้าปั่นเต็มๆยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่เนาะเพราะแก่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร<ช>่เน<ช>ี่ยแก่เอาเป็น้ำจิ้มไปก่อนใช่อยากรู้อยากรู้เหมือนกันว่าสเปเชียลชิปป่านเนี่ยจะออนเมื่อไหร่นี่ยังไม่รู้เลยมาลองถามพี่นิวอรณลอนอรณกลับแซลอัลลณกลับแซลเนี่ยจะจะถึงจะถึง ใกล้ถึงแล้วพี่แต่ตอนนี้รถติดอีกแลยก็ถ้าจะถึงก็เดี๋ยวจบไลฟ์ก็ได้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในทวิตเตอร์แล้วก็ให้เป็นตัด,ดตอนสี่ทุ่มได้กลับมาเจอ,อเที่สเปร์ t วิตเตอร์นะครับผมผมก็เจะพยายามปั่นเทนอยู่เรื่อยๆจะไม่หลับตอนอยู่ตอนตัดผมจะนั่งปั่นเทนไปนเรื่อยๆก็เนี่ยอัปเดตของผมไปเรื่อยๆไง ะรนี่เล่มได้ประมาณเอ 4, 50, เ่อสี่แสนห้าหมื่นเซตแล้วอะไรอย่างเงี้ยป่ะโอ้โอหมดประมาณ <laughs> ไหนดูบอนหน่อยดูจอหน่อยดูจอเดอ้อไม่ใช่ขวัญอ้าวเหรอเอเอจออยู่นี่อ่ะอเออนั่นแหละเออน่าจะต้องตัดจอออกปะ่ะต้องตัดเยอะอยู่อืมดูดิ จอรยเยอะไม่ไหวแล้วเป็นน้องทีมตอนแรกนาก่ารักเอาแบบนงน้องทีมแท่ตอนนี้น้องทีมจอรจัด <laughs> <laughs> จอรยจ,จ,จัดแล้วตอนนี้น้องทีมน้องทีมไม่ไหวแล้วผมยาวไม่ไหว,ว <laughs> อไเอาไปตัดอักันอือโอเคเดี๋ยวผมกำลังจะถึงร้านตัดผมแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนไปร้านเจอกันในทวิตเตอร์กระทางไอซิค e ีก่อน ก็สามารถรับชมเซ็นโปรเจกต์ได้ทาง i อซ c o ีหรนะครับผมสามารถดูได้ตอน2องทุ่มเฉพาะ VIP เท่านั้นก็สมัครวีไอเดือนแรกแค่หบาทใช่แล้วก็มาร่วมพูดคุยปันแท็กกันได้ทางเซ็นโปรเจกต์อีสครับครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วทางเอง i ซีนะครับผมเขามีกิจกรรมดีๆมาฝากก็คือต่อรักบแจก ก็พร้อมไลเซนนะครับผมแล้วก็หมอนรองคอที่อัดเสียงบุญกระเปรมบอกฝันดีไว้เนาะก็เป็นคําที่น้วยอยู่พอสมควรอือก็ฝาก <ผม S 2> ทุกคนนะครับผมเล่นกิจกรรมกันเยอะๆเนาะแค่โพสร,รูปอาหารที่ชอบและรูปนักแสดงว่าแบบอยากให้แนะน,นําอย่างแนะนําเปยไปกินซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้นก็จะมีติดลุ้นรับรางวัลน,นะครับได้ครับผมคับผม,ผมก็วันนี้ใช่ครับผมก็เดี๋ยวให้เปยไปตัดผมแล้วก็ไปเจอในทวิตเตอร์เนาะ ได้ครับผมเดี๋ยวเจอในทวิตเตอร์ตอนสองทุ่มเลยโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเขาด้วยฝากทุกคนด้วยนะครับผมเซเว่นโปรเจกต์อีพีสี่ครับ <Okay. S 1> แล้วเจอกันบ <Bye. S 1> มยบมยครับบาย